สวัสดีค่ะ เช็คดวงความรักนะคะ นี่เป็นพลังงานไพ่ที่อาจารย์เปิดขึ้นมา อาจารย์จะอ่านให้ เพื่อนๆและทุกท่าน ท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะว่าตรงกับดวงคุณไหม ถ้าตรงก็ไปต่อได้เลยนะคะ จะเป็น guideline ในการตัดสินใจ หรือเป็นเหมือน เขาเรียกว่าการเยียวยานะคะ อาจารย์มองการฟัง คำพยากรณ์จะทำให้คุณดีขึ้น ทำให้คุณเข้าใจตัวคุณเองมากขึ้นได้นะคะ ลองฟังดูค่ะ พลังงานไพ่ที่อาจารย์เห็นเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าความรักที่คุณไม่อยากเสียเขาไปค่ะ ไพ่สี่เหรียญแล้วก็ไพ่สองไม้เท้า คุณมีความรู้สึกว่า นะคะกอดเหรียญไว้ก็อยากกอดเขาไว้แนบอกคุณ มีกล่องมีกุญแจ คุณก็อยากที่จะเก็บหัวใจดวงนี้ใส่กล่องล็อกกุญแจไว้เลย ไม่อยากให้เขาไปจากเรา แต่แล้วยังไงอ่ะการทำแบบนี้มันก็ทำให้อีกคนเนี่ย วุ่นวายและก็ทุกข์ทรมานใจที่จะอยู่ เพราะว่าอะไร ไพ่ The World เห็นไหมคะเป็นไพ่คนยืนแบบรับ เหมือนกับ รับกับธรรมชาติ รับกับสิ่งใหม่ๆ ที่เขาอยากไปอยาก move on หกไม้เป็นภาพคนขี่ม้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังดื้อดึงที่จะให้เขาอยู่ เขาก็อยู่แบบไม่มีความสุข นะคะไพ่ราชาดาบ เขาก็จะอยู่แบบ ตามหน้าที่ อยู่เพราะหน้าที่ แต่ใจอ่ะมันหมดไปแล้วมันหมดใจกันไปแล้วนะคะสภาวะ มันไม่เหมือนเดิม นะคะต่อให้คุณจะยื้อเขาไว้นะคะไพ่ห้าถ้วย ถือถ้วยไว้สองใบ ก็จะอยู่แบบนี้คุณฉัน แต่แล้วยังไงการยื้อมันมีประโยชน์ไหมนะคะไพ่ The Hangman การยื้อแบบที่อยู่ในสภาพที่มันไม่มีการเคลื่อนไหวนะ มันนิ่งนะมันถูกผ้ามัดไว้อยู่นะคะ The Hangman เพราะว่าอะไรสิ่งใหม่ๆเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยกับ Strength น่ะมันทำให้คนคนนี้ มีความสุขกับสิ่งใหม่ๆเขามีความรู้สึกว่า เขากระปี้กระเป๋าเหมือนปลาได้น้ำใหม่อะค่ะเห็นไหมคะลูกปลาเวียนว่ายอยู่ในน้ำอะนั่นแหละค่ะมันไม่ต่างกันหรอก เพราะฉะนั้นเขากับเราอาจจะเคยรักกันแต่มันเป็นอดีต นะคะที่มัน เปลี่ยนไปแล้ว กาลเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนั่นเองนี่คือพลังงานไพ่ของคนที่มีปัญหาอยู่ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะโอเคค่ะอาจารย์จะเปิดไพ่เพิ่มเพื่อเป็นการคลี่คลายนะคะว่าหลังจากนี้คุณจะเป็นยังไง นะคะใครที่เป็นประเด็นอยู่แบบนี้นะคะมาเช็คดวงกันเลยค่ะ ว่าหลังจากนี้คุณจะเป็นยังไงนะคะ ชีวิตคุณค่ะจะเป็นยังไง อาจารย์มองไพ่อัศวินดาบเนี่ย คุณเข้มแข็งขึ้นค่ะ คุณไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าฟูมฟายเหมือนเดิมแล้วอะนะคะ คุณมีความสุขมากขึ้นแล้ว 3ถ้วย คุณอาจจะมีสังคมกับเพื่อน ไปงานสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้แล้วนะคะ คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะไพ่สังราช คุณมีเหตุมีผล คุณเข้าใจชีวิตและเข้าใจสัจธรรม เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่10ดาบ ถ้ามันจะจบ คุณก็ปล่อยให้มันจบได้อะค่ะนะคะไพ่ราชินีโทษทีค่ะไพ่ราชินีดาบ คุณปล่อยให้มันจบได้ คุณเข้มแข็งแล้ว คุณไม่ง้อแล้วนะคะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้ว นี่คือพลังงานไพ่เปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ และหลังจากนั้นจะเป็นยังไงอีกชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณจะดำเนินชีวิตคุณไปเส้นทางไหนแบบไหนอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้น8ไม้เท้า ไม้เท้าที่มันพุ่งทะยานออกไปอ่ะ มันคือการเติบโตทางความคิด ทางสติปัญญา และก็การวางระเบียบแบบแผนชีวิตคุณแบบใหม่เลย คุณอิสระค่ะ คุณไปตามแนวความคิดคุณแล้วอ่ะนะคะ คุณมีช่องทางเยอะมาก เห็นไหมคะ ไพ่หมายเลข8เบิ้ลนี่ดีมากเลยฮะ8เหรียญกับ8ไม้ในไพ่ยิปซีมันคือช่องทางการทำมาหากิน คุณก็ไปโฟกัสสิ ในเรื่องของการทำงาน เรื่องการหาเงินหารายได้ และดูคุณมั่นอกมั่นใจในการเสนอผลงาน ในการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็ไพ่7เหรียญเงินทั้งนั้นเลยค่ะทีเนี้ย คุณไปโฟกัสเรื่องของงานเรื่องของเงิน เรื่องการสร้างฐานะเรื่องของความสุขอยู่กับสิ่งที่คุณพึงพอใจแล้วนะคะ5ไม้เท้า คุณมีสังคม คุณมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตกับคนอื่นกับเพื่อนคนอื่นนะคะ5ไม้เท้าอาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะคะ มันเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมันเป็นสังคมหมู่มากนะคะ คุณไม่โดดเดี่ยวแล้วนะจากพลังงานไพ่นะคะ เห็นไหมคะ ในที่สุดคุณก็หลุดพ้นกับสิ่งที่มันทำให้คุณแบบไม่มีความสุข มันแค่โยนทิ้งไปเห็นไหมเป็นภาพผู้หญิงคนนี้เขาโยนดอกไม้ลงไปข้างล่างเลย ในเมื่อสิ่งเหล่านี้มันไม่มีค่าสำหรับเธอคนนี้ เธอคนนี้ก็ทิ้งมันไป ก็เหมือนคุณนั่นแหละค่ะ เมื่อเขาไม่เห็นค่าเรา เมื่อมันหมดเวลาที่จะไปกันต่อ ต่างคนต่าง เลือกทางเดินของตัวเองได้ ก็แค่จบกับสิ่งเหล่านั้น10ดาบ The Fool จบปัญหาได้ค่ะ นะคะ ไม่ต้องเอามาไว้ในใจก็โยนมันทิ้งไปเหมือนที่โยนดอกไม้ลงหุบเหวข้างล่างนี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น อาจารย์ขอไพ่สรุปในอนาคตคุณอีกสัก5ใบค่ะ อนาคตคุณจะเป็นยังไงอีกนะคะ พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณอีกคะ การจบที่สมบูรณ์แบบนะคะไพ่สตาร์แล้วคุณก็เจอใครใหม่ๆเข้ามาซะด้วยสิ มีใครบางคนเนี่ยยืนอยู่ประตูหน้าบ้าน นะกำลังยื่นดอกไม้ให้คุณยื่นความรักให้คุณ มีคนเห็นคุณค่าคุณ มีคนเห็นในคุณงามความดีในความสามารถของคุณค่ะ ราชาดาบ มีคนอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะหนึ่งดาบเห็นไหมคะ ดีมากมายและคนคนนี้นะคะชัม balance เขาบอกเลยว่าเขาจะ balance และปรับตัวเข้ากับคุณ และก็อยู่กับคุณตลอดไปได้ เพราะเทน้ำแล้วเป็นรูปเลข8 infinity นั่นเองค่ะ นี่ไงชีวิตคุณทางเดินสายใหม่ที่คุณเลือก ในที่สุด คุณก็เจอคนที่ใช่ที่เป็นคนของคุณจริงๆนะคะ เป็นคนที่ พรหมลิขิตผลักดันมาให้คุณอีกครั้ง และคุณก็จะอยู่ด้วยกันได้ตลอดไปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ จงมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ